สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องชีวิตใหม่ไม่ธรรมดาของราชาปีศาจขี้เหงานะคะ ต่อจากตอนที่แล้ว ระหว่างทางกับคฤหาสน์ท้องฟ้าก็กลายเป็นสีดำโดยสมบูรณ์ ราตรีมาเยือนแล้ว ทิวทัศน์ในเมืองก็เปลี่ยนไปจากตอนเช้าและกลางวัน ไฟถนนระบบเวทมนต์ส่องแสงตามร้านรวงยามค่ำคืน ผู้คนที่เดินอยู่บนถนนก็ให้บรรยากาศคึกคักที่ต่างออกไปจากตอนเช้า และตอนกลางวันเช่นกัน โรซ่ากับอิริน่าที่มีจิตใจเป็นเด็กเริ่มงอแงว่าอยากแวะร้านตอนกลางคืนหรือเดินเที่ยว แต่แน่นอนว่าอาร์มิเทอร์ต้องปฏิเสธไป อาร์มิเทอร์มุ่งหน้ากลับคฤหาสน์โดยกึ่งกึ่งลากตัวทั้งสองไปด้วย คงไม่ต้องบอกว่าหลังจากลอดผ่านประตูเข้าไป ก็ต้องโดนนายกเฒ่าวานดอเชงเอา หลังจากนั้นพอกินข้าวเย็นและอาบน้ำเสร็จต่างคนต่างเข้าห้องของตัวเอง ห้องของพวกอาร์มิเทอร์อยู่ติดกันเผื่อถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับราชินีจะได้วิ่งไปทันที แต่เดิมทีก็ไม่คิดไปให้ศัตรูเข้าไปถึงห้องได้อยู่แล้วนะนะอาร์มิเทอร์กางตาข่ายไว้ตรวจจับรอบด้านเอาไว้เหมือนทุกทีขณะใช้เวลาอยู่ในห้องส่วนตัวเพียงลำพังเฮ้อความนุ่มของเตียงนี่ชวนให้สบายใจได้เสมอเลย อาร์มิเทอร์ทิ้งตัวจมลงในฟูกนุ่มๆแล้วถอนหายใจเฮือกใหญ่ อ่า เหนื่อยยังไงไม่รู้แฮะ วันนี้เหนื่อยจัง แล้วทั้งหมดก็เพราะไรเซอร์เบลฟินิกนักรบชราคนนั้นคือต้นเหตุ ไม่นึกเลยว่าจะได้พบกันอีกครั้งในที่แบบนั้น แถมยังเป็นสันตะปาปาอีกต่างหาก ว่าตามตรงแล้ว จนป่านนี้อาร์มิเทอร์ก็ยังทำความเข้าใจไม่ได้ แต่ก็นะ สาเหตุที่กลายเป็นสันตะปาปา ก็พอจะเดาได้อยู่หรอก หมอนั่นคงอยากสร้างสังคมแบบที่อาร์มิเทอร์สร้างไว้ในช่วงท้ายของยุคโบราณขึ้นมาอีกครั้ง ถึงได้มาเป็นสันตะปาปา สันตะปาปา ซึ่งมีอำนาจเหนือล้ำกว่าราชาของประเทศไหนๆ ไม่นึกเลยว่ามันจะคิดเรื่องการปกครองขนาดนั้น ชายที่ชื่อไรเซอร์เต็มไปด้วยปริศนา ไม่ใช่แค่ในแง่ของประวัติในอดีต แต่ในแง่ของความคิดอาร์มิเทอร์ก็รับมือมัน โดยไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่าคิดอะไรอยู่ พอเทียบกับลูกน้องคนอื่นแล้ว มันก็เอาแต่ตัวเองเป็นหลัก ส่วนใหญ่แล้วเรื่องที่มันจะให้ความสำคัญ ก็มักจะเป็นเรื่องการช่วยเด็ก เทียบกับทัพของเราที่เต็มไปด้วยคนโรคจิตแล้ว ก็จัดว่าธรรมดาอยู่นะ ผู้ชายคนนั้นว่าตามตรงแล้วโรเลคอนโรคจิตนี่ก็ไม่เท่าไหร่เลย แต่คิดแบบนั้นมันก็ยังไงยังไงอยู่แล้วนะไรเซอร์เบลฟินิกเป็นหนึ่งในสี่ราชาสวรรค์แต่ก็ไม่ค่อยสะดุดตาไม่ค่อยปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น โดยเฉพาะเวลาคุยกับอาร์มิเทอร์จะทำเท่าที่จำเป็น แล้วส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องทั่วไป ไม่เคยได้สัมผัสถึงเรื่องความรู้สึกของมันเลย ถ้าตัดความฝักใฝ่ในเด็กอายุน้อยออกไป ก็เป็นแค่ผู้ชายเย็นชาธรรมดา เราเคยคิดไว้แบบนั้น แต่ดูเหมือนจะต้องเปลี่ยนแล้วสิ อาร์มิเทอร์นึกไปถึงเหตุการณ์ในพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์แล้วพ่นลมหายใจออกมา ผู้ชายคนนั้นอันตราย ความคิดที่มีต่อมนุษย์มันเลือดเย็นเกินไป ไม่เชื่อในความดีงามที่มนุษย์มีอยู่เลยแม้แต่น้อย ตัดทิ้งไปด้วยเหตุผลว่าน่าขยะแขยงน่ารังเกียจเพียงอย่างเดียว ไม่แน่ว่าที่รู้สึกไม่ถูกโรคกับมัน อาจเป็นเพราะสาเหตุนี้ก็ได้ อาร์มิเทอร์ก็คิดแบบเดียวกับไรเซอร์ คิดว่ามนุษย์น่ารังเกียจน่าขยะแขยง แต่ว่าอาร์มิเทอร์อยากจะเชื่อนะว่ามันไม่ใช่แค่นั้น เหมือนที่สมัยก่อนลิเดียรักมนุษย์รักกระทั่งเผ่ามาร อาร์มิเทอร์เองก็อยากเชื่อในความดีงามของมนุษย์และอยากรักมนุษย์ แต่ว่าอาร์มิเทอร์ไม่เหมือนลิเดียไม่สามารถทำแบบนั้นได้จากก้นบึ้งของจิตใจ เพราะไม่มีปัจจัยอะไรให้ฟันธงได้เลยว่ามนุษย์ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่มีแต่ความน่ารังเกียจ แม้จะเป็นแบบนั้นลิเดียก็ยังเชื่อในความดีงามของมนุษย์ได้ ความแตกต่างตรงนี้คงเป็นตัวแบ่งแยกจุดจบของพวกเราสินะ ต่อให้มีพลังแบบเดียวกันยายนั้นก็ยังได้รับการสรรเสริญเป็นผู้กล้าและได้รับความรักกลับกัน เรากลับกลายเป็นที่หวาดกลัวในฐานะราชาปีศาจตัวอาร์มิเทอร์ในสมัยก่อนเป็นที่หวาดกลัวเพราะมีพลังมหาศาลและเข้าใจว่าต้องโดดเดี่ยวเพราะเหตุนั้นแต่ก็เข้าใจดีว่าความคิดแบบนั้นก็เป็นแค่ข้ออ้างเป็นเพราะไม่เชื่อใจมนุษย์ก็เลยทำใจรักจากก้นบึ้งของหัวใจไม่ได้ดังนั้นอาร์มิเทอร์ถึงได้วิ่งไปตามทางที่ผิดและพบกับความโดดเดี่ยวถ้าแก้ตรงนี้ไม่ได้ในยุคนี้เองสักวันเราก็ต้องโดดเดี่ยวอยู่ดีสินะให้ตายสิดันเกิดมาภายใต้โชคชะตาอันตรายจนได้อย่าเชื่อในความดีงามของมนุษย์อย่าคิดว่ามนุษย์ไม่ใช่แค่สิ่งน่ารังเกียจนะขยะแขยงแต่ว่าต้องทำยังไงถึงจะคิดแบบนั้นได้อาร์มิเทอร์เองก็ไม่รู้อาร์มิเทอร์ถอนหายใจด้วยความอ่อนล้าเลิกคิดไปมากกว่านี้ดีกว่ารังแต่จะหดหู่มากขึ้นเปล่าๆดับไฟแล้วเข้านอนละกันและตอนที่กำลังคิดแบบนั้นเองมีใครเคาะประตูเสียงดังเข้ามาในห้องอีเดน่ามาขอนอนด้วยหรือไงนะระหว่างที่คิดแบบนั้นอาร์มิเทอร์ก็เปล่งเสียงตอบไปเชิญครับเข้ามาได้เลยแต่แล้วคนที่เปิดประตูเข้ามาก็คือองค์ราชินีราชินีโรซาผู้เลอโฉมคงเพิ่งอาบน้ำเสร็จมาได้ไม่นานละมั้งเดินผมสีทองงดงามของเธอจึงยังมีความชื้นอยู่ผิวขาวแทบจะมองทะลุได้แต้มสีชมพูละเลื่อเสื้อคลุมสีขาวตัวบางโปร่งแสงจนมองเห็นผิวนุ่มๆของเธอได้ลางๆเครื่องแต่งกายที่ดูเย้ายวนทำเอาอาร์มิเทอร์หน้าแดงเล็กน้อยท่าทางของอาร์มิเทอร์คงดูตลกโรซาจึงผุดรอยยิ้มเย้ายวนบนริมฝีปากใส่ซื่อจังนะเจ้านี่ทั้งที่พวกวีรชนชื่นชอบเรื่องโลกีแบบไม่เลือกและเปิดเผยเรื่องเพศแท้ๆแต่พอเป็นเจ้าแค่เห็นสาวแต่งตัวเซ็กซี่เข้าหน่อยก็เป็นแบบนั้นเสียแล้วคิดคำพูดตอบกลับไปไม่ออกเลยร่างกายที่เย้ายวนของเธอถือเป็นยาพิษประเภทหนึ่งอาร์มิเทอร์หลบตาแล้วถามออกไปว่ามะมีธุระอะไรหรือพะยะค่ะอืมว่าจะขอเชื้อพันธุ์ของเจ้านะสิหาพอได้ยินคำพูดที่ผิดคาดเกินไปอาร์มิเทอร์เลยมองตาเธอโดยอัตโนมัติไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ที่โรซาเข้ามาประชิดตัวนี่แน่พริบตาที่น้ำเสียงสนุกสนานหลุดจากปากเธออาร์มิเทอร์ก็ถูกจับกดลงกับเตียงแล้วจากนั้นสัมผัสนุ่มนิ่มก็ทับทับลงมาโรซาปีนขึ้นมาคร่อมไว้นั่นเองจะจะทำอะไรเมื่อกี้บอกไปแล้วไงว่าจะขอเชื้อพันธุ์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราไม่ได้มีสัมพันธ์กันแบบนั้นนะพะยะค่ะไม่มีหลักฐานว่าต้องมีความรักถึงจะทำลูกได้สักหน่อยโดยเฉพาะราชวงศ์อย่างตัวเราขอแค่เป็นเพศผู้ที่เก่งจะชาติกำเนิดหน้าตาหรือความรู้สึกก็ไม่เกี่ยวเจ้าน่ะตรงตามเงื่อนไขที่สุดแล้วโรซาที่อยู่ตรงหน้าแลบลิ้นเลียริมฝีปากท่าทางอย่างกับสัตว์กินเนื้อที่เห็นเหยื่ออยู่ตรงหน้าไม่มีผิดหะถอยไปเถอะพะยะค่ะนะในเมื่อกระหม่อมไม่ใช่คนรักเรื่องแบบนี้เช่นนั้นก็ใช้กำลังให้ถอยไปสิในเมื่อไม่ทำแบบนั้นก็เท่ากับว่าเฮ้อเจ้าเองก็เป็นเพียงชายลามกคนหนึ่งเท่านั้นไม่มีช่องให้โต้แย้งเลยอ่าอย่างที่โรซาพูดอาร์มิเทอร์เองก็เป็นหนึ่งในชายที่โง่เขลาถ้าอย่างนั้นก็ขอเลยแล้วกันหนาริมฝีปากแดงๆของโรซาเคลื่อนเข้ามาใกล้อาร์มิเทอร์หลับตาแน่นลงตามสัญชาตญาณแต่ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนสัมผัสนุ่มนิ่มก็มาไม่ถึงตัวสักทีพอเปิดเปิดตาขึ้นอย่างกล้ากลัวภาพของโรซาที่ริมฝีปากกระตุกเหมือนกำลังฝืนต่ออะไรสักอย่างอย่างเอาเป็นเอาตายก็เข้าสู่สายตาแล้วก็ฮ่าฮ่าฮ่าหมอนี่คิดจริงจังด้วยฮ่าฮ่าฮ่าหลับตาอย่างกับสาวน้อยเชียวโรซากลิ้งตัวไปบนเตียงพลางกุมท้องแล้วหัวเราะอย่างนี้นี่เองโดนเล่นอีกจนได้องค์ราชินีงานอดิเรกดีเหลือเกินนะพะยะค่ะการได้ล้อเล่นกับความรู้สึกของเด็กหนุ่มใสซื่อมันสนุกขนาดนั้นเชียว <laughs> อย่าโกรธปานนั้นสิแค่แกล้งหน่อยเดียวเองเธอกลิ้งตัวไปมาขณะตบท้องอาร์มิเธอร์ปับๆเฮ้อถ้าแค่มาแกล้งกันแล้วก็จะส่งออกไปได้หรือยังพะยะค่ะกระหม่อมจะเข้านอนแล้วหืมการมีท่าทีแบบนั้นต่อราชินีวางตัวจริงๆด้วยนะเจ้านี่แต่ว่าตรงนั้นกับเล็กจ้อย <laughs> อย่าตัดอะไรไม่งามเช่นนั้นสิพะยะค่ะพระองค์เป็นเลดี้ที่สง่างามนะพะยะค่ะเออตัวเราพูดอะไรไม่งามเช่นนั้นหรือที่พูดนั่นหมายถึงความใจกล้าเวลาเข้าหาผู้หญิงต่างหากโอ้โออาร์ตกุงนี่แล้วก็คิดอะไรอยู่กันหนอนึกไปถึงอะไรกันเอ่ยยายนี่หน้าโมโหชะมัดลักษณะท่าทางเหมือนเวด้าหรืออวาโต้ยังไงพิกลพวกนั้นเองก็ชอบล้อจุดละเอียดอ่อนของอาร์มิเธอร์แล้วหัวเราะแบบนี้เหมือนกันช่างเถอะพะยะค่ะส่งออกไปทีส่งรีบออกไปทีเถอะพะยะค่ะอย่างอนสิอย่างอนจากนี้ไปจะพูดเข้าประเด็นแล้วช่วยอยู่ด้วยกันอีกสักหน่อยเถอะโรซ่าถอนหายใจเฮือกหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนสีหน้าในทันทีรอยยิ้มขี้แกล้งกลายเป็นรอยยิ้มอ่อนโยนวันนี้ทั้งวันสนุกมากเลยนะฮายะค่ะจริงด้วยมีเรื่องผิดคาดหลายอย่างทีเดียวแต่ที่เตะตาที่สุดก็ต้องเป็นอีลีน่าคุณอีลีน่าหรือพะยะค่ะอืมที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ตอนที่องค์สันตะปาปาใส่อารมณ์ขึ้นมาจำได้อยู่สินะฮายะค่ะคำพูดที่อีลีน่าเอ่ยขึ้นมาตอนนั้นที่จริงตัวเราควรจะต้องเป็นคนพูดแต่ว่าเรากับพูดอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไม่ออกได้แค่ทนต่อแรงกดดันที่องค์สันตะปาปาแผ่ออกมาจากทั่วร่างงั้นหรอสำหรับอาร์มิเทอร์แล้วไม่ได้รู้สึกอะไรเป็นพิเศษแต่สำหรับคนธรรมดาแบบโรซ่าแล้วตอนนั้นไรเซอร์น่ากลัวสินะแต่อีลีน่าไม่เป็นแบบนั้นหรอขณะอยู่ต่อหน้าองค์สันตะปาปาที่ดูน่ากลัวแบบนั้นแล้วก็ยังพูดความคิดของตัวเองออกมาได้อย่างงงอาจเฮ้อเพื่อนของเราเผลอแป๊บเดียวก็ก้าวนำไปไกลแล้วหนาแล้วคนที่ทำให้เป็นแบบนั้นก็คือเจ้าสินาอาร์มิเทอร์แววตาที่มองมาดูเจ็บปวดอย่างบอกไม่ถูกทำให้อาร์มิเทอร์ได้แต่เงียบนึกไม่ออกว่าควรจะพูดอะไรกลับไปดีระหว่างทางนี้กำลังสับสนโรซาก็พูดเจ้าต่อไปว่าตามตรงแล้วสมัยพบกันครั้งแรกความประทับใจที่ตัวเรามีต่ออีเลน่านั้นเลวร้ายมากหัวก็ไม่ดีนิสัยก็มืดมนนิดหน่อยก็โมโหเกลียดความพ่ายแพ้มากๆชอบอาละวาดเรายังคิดเลยว่าจะคบหาคนแบบนี้ได้ดีจริงๆหรอโรซ่านอนอยู่บนเตียงขณะแหงนมองเพดานราวกับรำลึกถึงความหลังนี่อาร์มิเทอร์เจ้าคิดเช่นไรกับอีลีน่านั่นสินะพะยะค่ะถ้าจะให้พูดแล้วก็สามวันสามคืนก็ไม่จบหรอกพะยะค่ะแต่ถ้าจะให้สรุปสั้นๆก็เป็นเพื่อนที่ชาตินี้หามาทดแทนไม่ได้อีกแล้วกำมังพะยะค่ะ เฮ้ออย่างนั้นหรืออย่างนั้นหรือเจ้าเป็นบุรุษที่ดีจริงๆนะไม่ใช่แบบนั้นหรอกพะยะค่ะปกติจะตายลองได้เข้าใกล้คุณอีลีน่าดูสักหน่อยไม่ว่าใครก็ต้องรักเธอกันทั้งนั้นกระหม่อมเองก็แค่เป็นหนึ่งในนั้นอ่านั่นสินะถ้าดูแค่ส่วนที่เผยออกมาให้เห็นเป็นใครก็คงรักนั่นแหละแต่ว่าถ้าได้ดูความจริงแล้วคนที่จะยังรักอีลีน่าอยู่ได้จะมีสักแค่ไหนกันอาร์มิเทอร์ได้แต่เงียบอีกครั้งกับคำถามนี้อันที่จริงก็อยากพูดอะไรดูดีอย่างทุกคนจะรักเธอต่อไปของมันแน่อยู่แล้วแต่ว่าพอทำแบบนั้นไม่ได้อาร์มิเทอร์ถึงได้แต่เงียบเอาเถอะแค่มีเจ้าอยู่เคียงข้างก็อาจพอสำหรับอีลีน่าแล้วโรซาพึมพำแล้วกุมมืออาร์มิเทอร์ไว้แน่นคงจำเรื่องที่วานดอพูดในรถมาระหว่างทางมายังเมกาโทเรียมได้อยู่สินะมนุษย์หวาดกลัวสิ่งที่ผิดปกติถูกต้องตามนั้นเลยล่ะตัวเราเองทีแรกก็มองว่าอีลีน่าเป็นสัตว์ประหลาดเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้เป็นเพื่อนคนสำคัญแล้วนี่พะยะค่ะอืมแต่ถึงอย่างนั้นพวกเราก็เป็นส่วนน้อยนะไม่แน่ว่าคนที่รู้ความจริงแล้วยังรักอีเลน่าได้อยู่อาจจะมีแค่พวกเราก็ได้ว่าตามตรงแล้วตัวเราก็ไม่เชื่อในตัวมนุษย์คิดว่ามนุษย์น่าขยะแขยงน่ารังเกียจเหมือนเช่นที่องค์สันตะปาปาพูดดังนั้นถ้าหากเวลาที่ตัวจริงของอีเลน่าถูกเปิดเผยมาถึงผู้คนจะต้องย้ายข้างแน่พวกที่เคยห้อมล้อมเธอเพราะเป็นลูกสาวของมหาวีรชนจะพากันมองด้วยความแค้นและเคลื่อนไหวเพื่อกำจัดอีเลน่าเธอเพิ่มแรงที่มือซึ่งกุมมือของอาร์มิเธอร์อยู่จากนั้นโรซ่าก็มองตาอาร์มิเธอร์เหมือนวิงวอนและพูดว่าปกป้องอีเลน่าทีมีแค่เจ้าเท่านั้นที่เราจะขอร้องได้ใบหน้าของเธอดูจริงจังอย่างมากเพราะฉะนั้นอาร์มิเธอร์ถึงได้อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมถึงได้ขอร้องอะไรแบบนั้นแต่พริบตาที่คิดจะถามออกไปนั่นเองอาร์ตนอนด้วยกันเฮอประตูก็เปิดออกอย่างแรงพอเธอเห็นทางนี้แล้วก็ตัวแข็งทื่อไปเห็นอีเลน่าเป็นแบบนั้นอาร์มิเธอร์ก็คิดว่าแย่แล้วขึ้นมาทันทีถ้าเธอเห็นสภาพของพวกอาร์มิเธอร์ตอนนี้แล้วก็ราชินีผู้เลอโฉมกับอาร์มิเธอร์กำลังนอนอยู่ข้างกันมือกุมกันอยู่อย่างกับเพิ่งทำเรื่องอย่างว่ากันเสร็จฮะทำอะไรกันฮะอีเลน่าหน้าแดงทำตาขวางอาร์มิเธอร์คิดจะหาข้อแก้ตัวออกไปดะเดี๋ยวก่อนนะครับเข้าใจผิดกันใหญ่ฮ่าฮ่าฮ่าอีเลน่าเอ๋ยสหายของเจ้าช่างแข็งแรงเหลือเกินหนาขนาดแนบกายกันรุนแรงแบบนั้นแล้วยังลุกเข้าหาเหมือนจะบอกว่ายังไม่พออีกแต่ยายราชินีบ้าดันพูดแบบนี้ออกไปนะแนบกะกายโอ้เข้าใจความหมายหรือ <laughs> ในแง่นี้ก็เติบโตขึ้นเหมือนกันสินะแต่ก็ยังเป็นเพียงสาวบริสุทธิ์สิหนอแบบนั้นแล้วก็การจะเติมเต็มให้อาร์ตก็ยังเป็นแค่ความฝันเพ้อพกละหนาต่อให้เป็นโรจังก็เถอะมันก็มีเรื่องที่ทำได้กับทำไม่ได้เหมือนกันนะยุ่งเหยิงกันไปหมดความวุ่นวายนี้ดึงเอาคนรับใช้ในคฤหาสน์กับวานดอเข้ามาเหี่ยวด้วยและดำเนินไปทั้งคืนวันรุ่งขึ้นยามเช้าสงบสุขเสียจนความวุ่นวายยกใหญ่เมื่อคืนเป็นเรื่องโกหกพวกอาร์มิเธอร์กินข้าวกันในห้องอาหารกว้างในคฤหาสน์เพราะมีไว้เพื่อต้อนรับราชินีและคณะอาหารก็เลยหรูหรามากอืมเนื้อนี้อร่อยสุดๆเลยเนอะอยากให้ซิลฟี่ได้กินด้วยจังคุณจินนี่ล่ะครับยายนั่นเอาไปแค่มันฝรั่งที่แถมมาด้วยก็พอแล้ว <laughs> เข้มงวดจ้ะนะครับอาหารอร่อยบทสนทนาหยอกล้อสบายๆนี่แหละนี่แหละคือสิ่งที่อาร์มิเทอร์แสวงหาช่วงเวลาปกติธรรมดาแบบนี้แหละที่อาร์มิเทอร์ต้องการอย่างที่สุดอธิษฐานขอให้สงบสุขไร้ปัญหาแบบนี้ไปจนถึงท้ายที่สุดแต่ทะถูกท่านอย่าแย่แล้วเพคะพริบตาที่คนรับใช้คนหนึ่งเปิดประตูอย่างเร่าร้อนเข้ามาในห้องอาหารอาร์มิเทอร์ก็ถอนใจจากก้นบึ้งของหัวใจจะว่ายังไงดีวิญญาณของอาร์มิเทอร์โดนสาปแช่งอยู่หรือไงเนี่ยทำไมถึงได้ดึงดูดความวุ่นวายเข้ามาไม่หยุดหย่อนแบบนี้หนวกหูนี่อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ราชินีนะอย่ามาอย่าโวยวายสิเจ้าโง่อืมเจ้านั่นแหละที่โวยวายกว่าใครเลยวันดอไหนๆแล้วก็เจ้าทำน้ำลายกระเด็นเต็มหน้าตัวเราเลยนะกลับไปประเทศเมื่อไหร่จะลดเงินเดือนมีเรื่องอะไรกันฮะรีบรายงานมาสิวันดอเหงื่อแตกเมื่อโรซ่าทำตาขวางแล้วตวาดใส่คนรับใช้ระเรื่องนั้นมะมีแขกมาเพคะแขกไม่มีธุระกับคนไร้มารยาทที่โผล่มาแต่เช้าหรอกนะยังไงก็คงเป็นแค่พวกพ่อค้าแถวนี้ละสิแบบนั้นน่ะไล่กลับไปซะ มะไม่ใช่ค่ะคือว่าคนรับใช้มีท่าที่หวาดกลัวได้ยินเสียงฝีเท้าดังตึกๆมาจากด้านหลังและแล้วแขกคนที่ว่าก็เดินเข้ามาในห้องอาหารด้วยฝีเท้าสบายๆขออภัยที่มาแต่เช้านะพอดีว่าหาเวลาไม่ได้เลยอภัยให้ด้วยเถอะนายกของลาวิลท่านวานดอฮะท่านคือวานนอเองก็ตัวสั่นเหงื่อไหลพรากเช่นเดียวกับคนรับใช้และแขกที่ปรากฏตัวขึ้นมานั้นก็คือมาพบตามที่บอกไว้แล้วนะไม่เร็วไปหน่อยเลยครับนักรบชราผู้เป็นอดีตเสียราชาสวรรค์และตอนนี้เป็นสันตะปาปาไรเซอร์เบลฟินิกนั่นเองและก็ขอจบตอนที่ เก้าสิบสาม เพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ